วิดีโอนี้นะครับมาแนะนำวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแอปนี้ทุกคนนะสามารถถอนได้ตั้งแต่ 200 บาท 500 บาท แล้วก็ 1,000 บาท สามารถที่จะใช้งานได้ผ่านระบบปฏิบัติการของ Android นะครับแล้วก็แอปนี้ไม่มีการลงทุนนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการหาเงินในแอปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ทุกคนนะครับผมก็จะมาอัปเดตการถอนเงิน แล้วก็มาสอนวิธีการหาเงินจากแอปพลิเคชัน หาเงินฟรีที่มีชื่อว่า TapCoin นะครับผมนะก็แอปนี้มีหน้าตาประมาณนี้เลยทุกคนนะครับ พิมพ์คำว่า TapCoin หรือจะกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนี้ผมมียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ 642 บาท เดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินที่ 200 บาทจากแอปพลิเคชัน TapCoin นะครับ เพื่อว่าเราจะอัปเดตการถอนเงินก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการสอนวิธีการสร้างรายได้กันนะครับ นี่คือการหาเงินนะครับหรือการสร้างรายได้ ผ่านแอปพลิเคชันนี้ด้วยการเล่นเกมนะ เดี๋ยวเรามาถอนเงินกันก่อนเลยนะครับ กดคำว่าถอน แล้วก็เลือก จำนวนเงินที่ 200 บาทใช้ coin อยู่ที่ 266,600 coin ด้วยกันในการถอนเงินครั้งนี้นะครับ แล้วก็ช่องทางการรับเงินก็คือเป็นบัญชีของ True Money Wallet นะครับ กดคำว่าถอนแล้วก็ ตรงนี้นะครับเขาให้เราเข้าสู่ระบบนะ ก็คือให้เราเข้าสู่ระบบใหม่ด้วยบัญชีของ Gmail ของเราได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบแล้วเราก็กดถอนใหม่นะครับผมแล้วก็กดถอนอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็กดยืนยันไปนะครับเมื่อกี้ก็คือว่าเขาอาจจะต้องการยืนยันตัวตนว่าใช่เราหรือเปล่านะเผื่อว่าเป็นคนอื่นมาแฮ็กของเราแล้วก็ จะขโมยตังของเราไปนั่นแหละทุกคนนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของการแก้ captcha เมื่อกี้ผมไม่ถูกต้องนะ โอเคเรียบร้อยกดคำว่านำไปใช้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอให้เงินเข้ามาทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็คือผมทำการเริ่มไปทุกคนนะเมื่อกี้ผมถอนเข้าบัญชีอีกบัญชีหนึ่งนะ ผมไม่ได้ถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ของผมนะเมื่อกี้นะผมถอนเข้าอีกเบอร์หนึ่งนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรเนาะก็อาจจะไม่สามารถที่จะดูเป็นเรียลไทม์ได้เนาะเดี๋ยวยังไงก็ตามนะถ้าเงินเข้าผมจะทำการเอาสลิปอีกเบอร์หนึ่งแล้วก็ขึ้นให้ดูนั่นเองนะครับผมนะโอเค ระหว่างนี้นะครับเราก็พาทุกคนนะไปที่ แอป TapCoin ใหม่นะครับแล้วก็ไปดูนะในส่วนของวิธีการหาเงินต่อไปกันเลยนะครับ การหาเงินของแอปนี้นะครับ ให้เรามาที่หน้ากิจกรรม แล้วก็ตรงนี้คือการเช็คอินนะครับ เราสามารถที่จะเช็คอินได้ทุกวันนะ วันนี้ที่เราเช็คอินจะได้อยู่ที่ 30 coin นะพรุ่งนี้ก็ 20 coin แต่ว่าเราต้องเช็คอินทุกวันนะครับกดเข้าไปเลย ได้มาที่ 30 coin นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากได้อีกประมาณ 50 coin เราก็กดรับแล้วก็ดูวิดีโอไป 1 วิดีโอนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเป็นการเล่นมินิเกมนะครับนี่เนาะก็เขาให้เราไปเล่นเกมประมาณ 5 เกมด้วยกันเนาะแล้วแต่เราว่าเราจะเล่นเกมอะไรนะครับ ผมจะเลือกเกมที่มีชื่อว่า Jelly Bean นะครับ เป็นเกมอันนี้นะครับนี่เลยเนาะ การที่เราเล่นเกมนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าเราต้องเล่นจนถึงชนะนะ เราเล่นแพ้ก็ได้นะ เพราะว่าเขาจะนับเวลาที่อยู่ข้างบนมุมขวามือทุกคนนะ ถ้าว่าเวลาข้างบนมุมขวามือ ถ้าหากว่ามันหมุนไปจนครบหนึ่งรอบนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ เหรียญมาหรือคะแนนเข้ามานั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวนะผมจะสาธิตนะหรือจะเล่นให้ดูนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะ โอเคทุกคนนะผมจะกด go ไปแล้วก็จะทำการเล่นเกมนี้นะครับผมนะ นี่ทุกคนนะเราก็เป้าหมายของเราคือสีฟ้านับ 7 อันสีเหลือง 15 แล้วก็อันนี้ 2 อันด้วยกันนะครับ โอเค สีเขียวสีฟ้าได้อยู่นะครับ สีแดงนี่ทุกคนอันนี้ 2 อันนะ ปาร์ตทุกคนแล้วก็อีกอันหนึ่งปาร์ตนี่ทุกคนนะแล้วก็สีฟ้าอีก 2 อัน สีเหลืองสีเหลืองมันอยู่ไกลหน่อยนะครับผม ก็สีแดงปั๊บเลยนะครับสีเหลืองอีก 2 อันเรียบร้อยทุกคนนะภารกิจนี้สำเร็จแล้วทุกคนนะครับ แต่ว่าเราก็เล่นต่อได้ทุกคนนะ จนกว่ามันจะชนะนี่ทุกคนนะเรียบร้อยนะครับผมก็ผ่านไปแล้วนะกด continue ไปได้เลยนะครับผมเราก็เล่นต่อไปได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ 2 อัน 6 อัน แล้วก็ 12 อันนะครับ สีเขียว แล้วก็บูมนี่ทุกคนนะแล้วก็อันนี้ได้มาอีก20 21 แต้มด้วยกันนะครับ เป็นการที่เรานั้นเล่นเกมติดต่อกันนะครับผม สีแดงแล้วก็อันนี้บูมอีกทีหนึ่งแล้วก็สีเขียวต้องการอีก 4 นะ ต้องการอีก 3 ทุกคนเรียบร้อยทุกคนนะผ่านด่านนี้แหละนะครับผม ตอนนี้มันแหลกหน่อยนะ นี่เราเห็นไหมมันแหลกหน่อยทุกคนนะภาพเป็นเกมมันแหลกหน่อยนะในส่วนของการอัดคลิปนะครับ นี่ทุกคนนะก็เล่นไปเรื่อยๆได้เลยตรงนี้ทุกคนนะ เพราะว่าเวลามันก็ยังจับอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ อันนี้ก็โอ้โหเอา 40 อันเลยเหรอ ได้เราจัดไปเลยทุกคนนะ สีเขียวแล้วก็ปั๊บเบิ้ง เรียบร้อยทุกคนปั๊บนี่ทุกคนนะ ปั๊บอีกอันหนึ่ง นี่โอ้โหมันค้างทุกคนนะ สีเขียวไอ้สีเหลืองก่อนนะครับ แล้วก็ สีแดงนะครับ โอ้สีแดงไม่ได้เมื่อกี้มันหายไปเหรอ โอเค สีเขียวก็ได้ไอ้สีเหลืองก็ได้นะครับ แล้วก็สีฟ้า สีฟ้าที่จริงมันไม่ต้องการอะไรหรอกนะ ต้องการสีเขียวมากไอ้สีเหลืองมากกว่านะครับ บูมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สีแดงอีก 9 อันนะครับ การเคลื่อนที่เหลือ12เหลือ13 อันนะครับ ผมตรงนี้นะ สีแดงอีก 6 อันนะครับ ที่เราต้องการนะ แล้วก็สีเขียวอีก 11 อันด้วยกัน ได้ไหมผ่านไหมด่านนี้ สีเขียวอีก 2 อันด้วยกันนะครับ โอ้โห มันเปลี่ยนเองนะ มันเปลี่ยนในส่วนของสีเองเมื่อกี้เรียบร้อยทุกคนนะผ่านด่านนี้ไปแล้วนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับมาดูกันว่าครั้งนี้ผมจะได้ไปกี่คะแนนกันนะครับ คิดว่าเราน่าจะเล่นจนครบแล้วแหละในส่วนของ 5 ด่านที่เขาต้องการเมื่อกี้เนาะ ในส่วนของการเล่นเกม 5 ครั้งด้วยกันเนาะพอเราเล่นจนถึง 5 ครั้งนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเข้ามาเนาะอันนี้ได้มาอีก 25 แต้มด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับภารกิจรายวันของเรานะที่กิจกรรมเมื่อกี้นะครับ นี่นะได้มาแล้วนะกดคำว่ารับไปเลย แล้วก็ได้มาอยู่ที่ 100 คะแนนพอดีนะครับวันนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือการดูวิดีโอโฆษณาทุกคนนะเราดูวิดีโอไปประมาณ 4 ครั้งนะครับ เราก็จะได้แต้มมานะครับ 200 คะแนนด้วยกัน แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับผมนะถ้าเราดาวน์โหลดแอปไป 2 ครั้งก็จะได้อยู่ที่ 800หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นคำว่า hot นะตรงนี้ทุกคนนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำภารกิจนี้นะครับ ต่อมาทุกคนนะครับเราสามารถที่ไปทำในส่วนงานอื่นต่อได้ข้างล่างนี้ทุกคนนะอันนี้คือเป็นแบบสอบถามแต่ผมไม่แนะนำให้เราทำนะครับในส่วนนี้คือวงล้อนำโชคนะก็ทำได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือการเชิญเพื่อนก็ทำได้เลยนะครับ รู้สึกว่าเงินเข้ามาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปเช็คเงินกันดีกว่านะครับ นี่ทุกคนนะครับนั่นก็คือเป็นเงินที่เข้ามาเมื่อกี้ที่เราถอนมาวันที่ 14 เดือนสิงหาคม 2567 เวลา 19:48 นนะครับที่เงินเข้ามาเมื่อกี้เนาะจำนวนเงินอยู่ที่ 200 บาทนะครับ โอเคทุกคนนะครับวันตอนนี้ก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับตอนนี้ก็ยังจ่ายเงินปกติอยู่นะครับในส่วนของแอปนี้นะก็เกี่ยวกับการเล่นเกมตรงนี้เราสามารถที่เล่นได้ต่อเนื่องได้เลยนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับก็ผมไม่ได้ทำตรงนี้นะผมทำในส่วนของการเล่นเกม วงล้อนำโชคนะครับตรงนี้แล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับที่หลักๆของผมที่ทำอยู่นะ อันนี้ก็เราก็จับรางวัลได้เลยนะครับเราสามารถที่จะหมุนได้ทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 15 ครั้ง อันนี้ได้มาอยู่ที่ 10 คะแนนด้วยกันนะครับผมก็เล่นต่อไปได้เลยแล้วก็ถ้าหากว่าเราหมุนไปจนครบ 5 ครั้ง เราสามารถที่จะเปิดอีกสมบัติได้ 12 ครั้งก็เปิดได้ แล้วก็ 20 ครั้งก็เปิดได้ แล้วก็ 28 ครั้งเปิดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็สงสัยตรงไหนแล้วก็มีคำถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะวันนี้ก็มาอัปเดตแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า TapCoin นะล็อกอินผ่านบัญชีของ Gmail หรือ Google นั่นเองนะครับถ้าใครอยากล็อกอินนะตรงนี้เกี่ยวกับการใส่รหัสเชิญนะครับถ้าหากว่าใครต้องการใส่รหัสเชิญก็ใส่ได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ ZB9QSR ถ้าจะไม่ผิดนะผมจะแปะไว้ที่ข้างๆนี้เลยแล้วกันเนาะโอเคนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ